นี่มาทำโรงทานกัน
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเที่ยวกะแด๊กนะครับ วันนี้เรามากันที่วัดเนินผาสุกนะครับ ที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ วันนี้ที่วัดนะครับก็มีจัดงานประเพณีสงกรานต์แล้วครับ แล้วก็มีรดน้ำพระด้วยครับ วันนี้เราก็เลยทำหมี่ไก่ฉีกนะครับมาที่โรงทานกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
Wow.
นี่มาทำโรงทานกัน มีไก่ฉีกมีไก่ฉีก
ซึ่งหมี่ไก่ฉีกนะครับเราทำกันเองเลยนะครับทำมาเพื่อโรงทานวันนี้เลยโดยเฉพาะเลยนะครับ หลังจากที่เราวางหมี่ไก่ฉีกไว้นะครับ คุณลุงคุณป้านะครับก็จะเข้ามาหยิบในส่วนของหมี่ไก่ฉีกกันนะครับ วางไว้ไม่นานเลยครับ แป๊บเดียวก็หมดเกลี้ยงแล้วครับ มีคุณป้ามาถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับ ดีใจมากเลยครับ
หมดแล้วเร็วมาก
ไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวกลับพร้อมกัน
ซึ่งในวันนี้นะครับชาวบ้านนะครับก็จะร่วมมือร่วมใจกันนะครับทำโรงทานกันนะครับ ก็จะมีทั้งอาหารนะครับของหวานหรือว่าน้ำนะครับ ให้คนที่เข้ามาร่วมงานนะครับ สามารถเดินไปหยิบนะครับมากินได้นะครับ
กินแบบเต็มๆ
หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับ ถัดไปเราก็เดี๋ยวจะไปส่งน้ำพระกันนะครับครับ ซึ่งที่วัดเนินผาสุกนะครับ ก็จะมีประเพณีสงกรานต์แบบนี้นะครับ ทุกๆปีเลยครับ แล้วก็จะมีการแห่พระนะครับ รอบโบสถ์นะครับ จำนวนสามรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยครับ
ระวังน้ำด้วยนะฮะไม่ต้องฉีดความบุรี
หลังจากที่ทำการแห่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีการทำการส่งน้ำพระกันนะครับ ก็คือจะเป็นการส่งน้ำพระนะครับของวัดเนินผาสุกนะครับ ทุกรูปเลยนะครับ ชาวบ้านนะครับก็จะทยอยเข้ามานะครับ แล้วก็ร่วมกันส่งน้ำพระกันนะครับ ในทุกๆรูปนะครับ หลังจากที่เราส่งน้ำพระเสร็จนะครับ เราก็จะมาเล่นน้ำกันนะครับ
กลับบ้านสงกรานต์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย